มีแต่ห้ามิลนะครับ ตอนนี้ที่ร้าน นะครับ เราก็ได้ห้าสิบมิลมันเหลือเท่านี้เราก็เอามาก่อน ครับ ก็วันนี้ได้แค่นี้นะครับ หนาสิบมิล นะครับ เพราะว่า ห้ามิล มันมีแต่ห้ามิลนะครับ ตอนนี้ที่ร้าน นะครับ เราก็ได้ห้าสิบมิลมันเหลือเท่านี้เราก็เอามาก่อน ครับ อะไหล่อุปกรณ์ ดี ไอ วาย hula hoop สนใจติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า ห้า หก คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ความรัก ไม่ได้ทำให้คนตาบอด แต่คนต่างหากที่ใจบอด เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ